รัฐบาลชี้แจงประมูลโครงการบริหารจัดการน้ำ สามจุดห้า แสนล้านบาท ย้ำทุกขั้นตอนโปร่งใสประชาชนสามารถตรวจสอบได้ โรงพยาบาลตรังจัดประชุมวิชาการมหกรรมคุณภาพ พัฒนาเครือข่ายการบริการสุขภาพ สร้างความพึงพอใจแก่ประชาชน รายละเอียดเหล่านี้ติดตามได้จากจารุวัฒน์บุญประเสริฐในข่าวตรังยามบ่าย
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวตรังยามบ่ายประจำวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ เราจะเริ่มต้นข่าวแรกกันในวันนี้นะครับ ทางด้านรัฐบาลมีการชี้แจงนะครับว่าการประมูลโครงการบริหารจัดการน้ำโปร่งใสประชาชนมีส่วนร่วมครับ นายนิวัฒน์ธำรงบุญส่งไพศาลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวในรายการรัฐบาลยิ่งลักษณ์พบประชาชนว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เกิดมหาอุทกภัยที่ทำความเสียหายให้กับประเทศไทยเป็นอย่างมาก โดยธนาคารโลกประเมินความเสียหายไป หนึ่งจุดสี่สี่ ล้านล้านบาท ซึ่งประชาชนมีผลกระทบประมาณ สิบหก ล้านคน ประมาณ ห้า ล้านครัวเรือน ที่ดินของเกษตรกรเสียหายประมาณ สิบเอ็ด ล้านไร่ มูลค่าความเสียหายประมาณ หนึ่งจุดสี่สี่ ล้านล้านบาท ซึ่งรัฐบาลเห็นความจำเป็นอย่างยิ่งในการที่จะป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำอีก โดยได้หามาตรการในการแก้ไขปัญหา มีการตั้งคณะกรรมการชุดต่างๆ และยึดแนวทางพระราชดำริ กำหนดเป็นแผนแม่บทบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ ตั้งแต่ต้นน้ำ กลางน้ำ และปลายน้ำ โดยจะต้องเร่งดำเนินการในภาวะที่โลกกำลังประสบปัญหาโลกร้อน และเพื่อป้องกันปัญหาที่อาจเกิดขึ้นซ้ำ และจะส่งผลเสียหายต่อประเทศมากขึ้น ส่วนโครงการบริหารจัดการน้ำ สามจุดห้า แสนล้านบาทที่ได้เปิดประมูลโครงการไปเมื่อวันที่ สิบ มิถุนายนที่ผ่านมา นายกรัฐมนตรีได้ย้ำว่าการดำเนินการทุกขั้นตอนจะต้องโปร่งใสและให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วม จึงได้ประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวมาเป็นระยะ ทั้งยังถือเป็นครั้งแรกของประเทศไทยที่ถ่ายทอดสดการประมูลให้สื่อมวลชนและประชาชนรับทราบ อีกทั้งการที่ขั้นตอนการดำเนินการตามระบบราชการมีมาก และต้องใช้เวลาจึงไม่ใช่การรีบเร่งดำเนินการ เพราะมีหลายส่วนราชการทุกองค์ความรู้ของประเทศเกี่ยวข้องกับเรื่องน้ำเข้ามาร่วมกันพิจารณา ซึ่งการให้ประชาชนมีส่วนร่วมไม่เฉพาะการรับรู้การดำเนินการเท่านั้น แต่ประชาชนยังสามารถมีส่วนร่วมในการติดตามตรวจสอบการดำเนินการแต่ละโครงการที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของตนเองได้ด้วย โดยเฉพาะด้านการศึกษาผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมที่กำหนดไว้ชัดเจนว่าประชาชนในพื้นที่จะต้องเข้ามามีส่วนร่วมกับบริษัทผู้ชนะการประมูล นี่ก็คือเรื่องของอาการดูแลเรื่องการจัดการน้ำนะครับ ก็ต้องเป็นไปตามที่ทางรัฐบาลได้บอกและก็ชี้แจงไว้ด้วยนะครับมาถึงข่าวต่อไปนะครับจังหวัดตรังมีการเปิดการแข่งขันกีฬาคนพิการแห่งชาติครั้งที่สามสิบสองคัดเลือกภาคสี่อย่างเป็นทางการนะครับมีนักกีฬาทั่วทั้งภาคใต้เข้าร่วมการแข่งขันเป็นจำนวนมากครับ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาบริเวณสนามกีฬาทุ่งแจ้งเทศบาลนครตรังนายชัยยศธงชัยรองผู้ว่าราชการจังหวัดตรังพร้อมนายพันภพอุ่นเสียมผู้อำนวยการศูนย์การกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดตรังเป็นประธานและร่วมในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาคนพิการแห่งชาติครั้งที่สามสิบสองคัดเลือกภาคสี่โดยมีเจ้าหน้าที่และนักกีฬาคนพิการจากสิบสี่จังหวัดภาคใต้เข้าร่วมจำนวนสองร้อยห้าสิบคนบรรยากาศเป็นไปอย่างเรียบง่ายโดยมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องโดยนายชัยยศกล่าวว่าการแข่งขันกีฬาคนพิการแห่งชาติครั้งที่สามสิบสองคัดเลือกภาคสี่ที่จังหวัดตรังครั้งนี้เป็นการแข่งขันเพื่อคัดเลือกนักกีฬาเข้าร่วมแข่งขันคนพิการแห่งชาติครั้งที่สามสิบสองศรีสุพรรณเกมส์ในระหว่างวันที่สิบถึงสิบสี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดณจังหวัดสุพรรณบุรีโดยมีการแข่งขันสองชนิดกีฬาคือเปตองและกรีฑาโดยแยกเป็นนักกีฬาชายหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดคนนักกีฬาหญิงห้าสิบสี่คนเจ้าหน้าที่เจ็ดสิบห้าคนรวมนักกีฬาและเจ้าหน้าที่ทั้งหมดสองร้อยห้าสิบคนโดยเริ่มทำการแข่งขันระหว่างวันที่สิบหกถึงสิบแปดมิถุนายน
ครับเรื่องการแข่งขันกีฬาคนพิการครั้งนี้ก็เป็นก้าวสำคัญของการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ
พุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนี้นะครับ
หลังจากที่เราได้มีการคัดเลือกภาคสี่กีฬาแห่งชาติปกติ ซึ่งเราเสร็จสิ้นไปเมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ เราก็เริ่มวันนี้นะครับเป็นวันแรกของการคัดเลือกภาคสี่กีฬาแห่งชาติคนพิการครั้งที่ สามสิบสอง ก็เป็นเกียรติของจังหวัดตรังนะครับที่ได้มีโอกาสเป็นเจ้าภาพ
สำหรับบรรยากาศการแข่งขันในพิธีเปิดนะครับได้มีการแข่งขันทั้งกีฬาเปตองกีฬากรีฑามีการชิงเหรียญทองกีฬาวิ่งหนึ่งร้อยเมตรโดยเหรียญทองเป็นของนายธนกรมีแก้วรักนักกีฬาจากจังหวัดนครศรีธรรมราชเอาชนะนักกีฬาจากจังหวัดสงขลากระบี่ไปได้ในส่วนกีฬาพุ่งแหลนเป็นของนายฤทธิ์รงคงเย็นนักกีฬาจากจังหวัดสงขลาเอาชนะนายอัครเดชยอดระบำนักกีฬาจากจังหวัดนครศรีธรรมราชไปด้วยระยะทางที่ทำสถิติ สามสิบสามจุดสามเจ็ด เมตรด้วยกันนะครับ ก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาคนพิการนะครับในการแข่งขันกีฬาแห่งชาติด้วยนะครับมาถึงข่าวต่อไปนะครับทางด้านกกตจังหวัดตรังนะครับมีการจัดโครงการส่งเสริมความเข้มแข็งและพัฒนาการมีส่วนร่วมทางการเมืองของประชาชนพลเมืองอาสาพัฒนาประชาธิปไตยครับ นายวิสารเพชรคงกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดตรังเป็นประธานเปิดโครงการส่งเสริมความเข้มแข็งและพัฒนาการมีส่วนร่วมทางการเมืองของประชาชนพลเมืองอาสาพัฒนาประชาธิปไตยรุ่นที่สองโดยมีผู้นำชุมชนกำนันผู้ใหญ่บ้านและผู้มีจิตอาสาซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมมีความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับการเมืองการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและกระตุ้นให้พลเมืองอาสาพัฒนาประชาธิปไตยตื่นตัวตามระบอบประชาธิปไตย มีทักษะในการเป็นพลเมืองในวิถีประชาธิปไตย พร้อมทั้งทำหน้าที่เป็นแกนนำในการรณรงค์ประชาสัมพันธ์ และช่วยเหลืองานของสำนักงานของสำนักงานคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง หรือกรรมการนับคะแนน และสามารถสร้างเครือข่ายพลเมืองอาสาพัฒนาประชาธิปไตย ในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในอัตรา หนึ่งต่อสิบ ด้านนายวิสารเพชรคงกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดตรังกล่าวว่าสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งได้เห็นความสำคัญของการเลือกตั้งทุกระดับ โดยเฉพาะในปีนี้จังหวัดตรังจะมีการเลือกตั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่กำลังจะหมด หมดวาระลงทั้ง หกสิบเก้า แห่งนั้น ทางกกต.จึงเตรียมความพร้อมในการจัดการเลือกตั้งที่จะมีขึ้น ซึ่งพลเมืองอาสาพัฒนาประชาธิปไตยจะเป็นเครือข่ายพลเมืองที่ให้มาช่วยงานที่มีความสำคัญในระดับชาติ และเป็นตัวแทนของสำนักงานคณะกรรมการเลือกตั้งประจำจังหวัด ในการปฏิบัติภารกิจระดับตำบลหมู่บ้านเกี่ยวกับการให้ความรู้การปกครองในระบอบประชาธิปไตยและการเลือกตั้ง และสามารถนำความรู้ที่ได้นั้นไปเผยแพร่ถ่ายทอดให้กับผู้อื่นอย่างมืออาชีพ เพื่อให้การเลือกตั้งอยู่ในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับ อย่าลืมแล้วกันนะครับ ใกล้จะถึงการเลือกตั้งนะครับ เราคนตรังนะครับจะต้องไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งนะครับมาถึงข่าวต่อไปนะครับ ทางด้านสุขภาพจิตที่ สิบสอง จัดสัมมนาเครือข่ายนักสื่อสารมวลชน ด้านสุขภาพจิตขึ้นเพื่อสร้างเครือข่ายนักสื่อสารในด้านการดำเนินสุขภาพจิต และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ร่วมกันในการสื่อสารสุขภาพจิตครับ ที่โรงแรมธรรมรินทนาอำเภอเมืองจังหวัดตรัง นายแพทย์ไพศาลเกื้ออรุณ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดตรัง เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการสัมมนาเครือข่ายนักสื่อสารมวลชน ด้านสุขภาพจิตประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เนื่องจากในปัจจุบันสถานการณ์ทางเศรษฐกิจสังคมและการเมืองที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว และส่งผลให้ประชาชนทุกเพศทุกวัยต้องปรับตัวและวิธีการดำเนินชีวิต ซึ่งส่งผลกระทบต่อสภาวะจิตใจ เป็นสาเหตุให้เกิดปัญหาสุขภาพจิตตามมา ศูนย์สุขภาพจิตที่ สิบสอง จึงได้จัดสัมมนาเครือข่ายนักสื่อสารมวลชน ด้านสุขภาพจิตขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างเครือข่ายนักสื่อสารในด้านการดำเนินสุขภาพจิตและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ร่วมกันในการสื่อสารสุขภาพจิตสู่ประชาชน สำหรับการอบรมในครั้งนี้มีผู้เข้าร่วมโครงการกว่า หนึ่งร้อย คน ประกอบด้วยบุคลากรสาธารณสุขจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด สำนักงานสาธารณสุขอำเภอ และอาสาสมัครสาธารณสุขและสื่อมวลชนท้องถิ่นนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆนะครับที่ได้มีส่วนร่วมกันนะครับ ทางด้านสื่อมวลชนก็ได้มีส่วนร่วมด้วยนะครับ มาถึงอีกหนึ่งข่าวนะครับ ทางด้านโรงพยาบาลตรังมีการจัดประชุมวิชาการ มหกรรมคุณภาพเพื่อพัฒนาเครือข่ายการบริหารสุขภาพ สร้างความพึงพอใจให้แก่ประชาชนครับ ที่โรงพยาบาลตรัง อำเภอเมืองจังหวัดตรัง แพทย์หญิงวันธนาไซงาม รองผู้อำนวยการกลุ่มภารกิจด้านพัฒนาระบบบริการสุขภาพโรงพยาบาลตรัง เป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมวิชาการมหกรรมคุณภาพ โรงพยาบาลตรังประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โรงพยาบาลตรังมุ่งเน้นที่จะเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ โดยมีเป้าหมายเพื่อพัฒนางาน พัฒนาคน พัฒนาองค์กร เพื่อให้ทุกคนในองค์กรสามารถเข้าถึงความรู้และพัฒนาตนเอง โดยมีหลักสำคัญคือ คุณภาพจากหน่วยงานย่อย ทุกหน่วยงานจะนำไปสู่การเป็นโรงพยาบาลศูนย์ที่มีคุณภาพ ประชาชนเชื่อมั่นและศรัทธา การพัฒนาโรงพยาบาลสู่ความเป็นโรงพยาบาลคุณภาพจำเป็นที่จะต้องใช้กระบวนการจัดการเชิงกลยุทธ์ ซึ่งการจัดประชุมวิชาการและการนำเสนอผลงานคุณภาพ เป็นกลยุทธ์หนึ่งที่มีส่วนในการกระตุ้นให้บุคลากรดำเนินการพัฒนาคุณภาพอย่างเหมาะสม และต่อเนื่อง การจัดงานในครั้งนี้มีผลงานวิชาการที่ส่งการประกวดประเภทออรัลและจำนวนประเภทโปสเตอร์จำนวน หกสิบเอ็ด เรื่อง และมีผลงานที่ได้รับการคัดเลือกนำเสนอประเภทโปสเตอร์จำนวน ยี่สิบหก เรื่องสำหรับการอบรมในครั้ง